สำหรับท่านที่อยากจะเป็นเจ้าของรถตัก เรามาพบกับ ห้า คำถามที่ควรจะถามก่อนที่จะซื้อรถตัก ข้อที่ หนึ่ง สอบถามรุ่นรถ สเปคที่เหมาะสมกับการใช้งาน ขนาดเครื่องยนต์ น้ำหนักการตัก ขนาดบุ้งกี และความยาวของแขนที่ใช้ในการตัก ว้าว ข้อ สอง สอบถามว่ามีบริการครอบคลุมทุกพื้นที่ และมีการจัดสั่งซื้ออะไหล่แบบออนไลน์หรือเปล่า ข้อ สาม สอบถามว่ามีเงื่อนไขการรับประกันแบบใด และมีอะไหล่รองรับตลอดอายุการใช้งานของรถหรือเปล่า ข้อ สี่ เงื่อนไขการซื้อการผ่อนชำระ ส่วนนี้ต้องสอบถามให้ละเอียด ได้รับรายละเอียดที่ชัดเจนแล้วก็จองได้เลย และข้อ ห้า ต้องสอบถามนะครับว่าบริการการจัดส่งสามารถจัดส่งให้เราได้ถึงบ้านแบบฟรีๆหรือเปล่า และนี่ก็คือ ห้า ข้อนะครับที่ควรจะสอบถามก่อนที่จะเป็นเจ้าของรถ